สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Channel JANJAO นะครับ วันนี้นะครับก็เลเวล 30 นะครับ ตอนนี้เราติดอยู่ที่มาริอาน่านะครับ ก่อนที่เราจะไปเราต้องขายปลาซะก่อน ได้อยู่แสนนะครับ 100,000 ก็ไม่ค่อยเยอะ ภารกิจจับเวลา น่าจะไม่ใส่อะไรเพิ่มนะ คิดว่านะครับ ไปลุยกันเลย Perfect ครับ รวมเป็น 56 อ๋อ อันนี้ปลาตัวแบน น่าจะจำได้อยู่ แสงแสบตามากเลย ได้มา 1S โอเค มาลุยกันต่อ ตอนนี้ก็ ปลาเจ้าถิ่นนะครับ ก็เหลืออยู่ 2 ตัวที่ผมยังไม่ตกนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะปิดสมุด 3S ก่อนนะ น่าจะดีนะครับ สมุด 3S ใช่ไหม มา เดี๋ยวขอเปลี่ยน เป็นเหยื่อก่อนนะครับ เหยื่อปลาเจ้าถิ่น โอเค แล้วก็ใส่บูสเตอร์พรีเมียม ปลาใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ อ๋อ โอเค ก็ประมาณนี้ สายเบ็ด 3,000 ละ เดี๋ยวตีไม้แรกก่อนนะ โอเค ลง perfect น่าจะ 80 น่าจะถึงอยู่ ติดนะครับ ถ้าเป็นตัวสีขาวนี่ตัวเดิมนะ แต่ถ้าไม่ใช่นี่ ตัวใหม่ โอเค ติดคีย์ไปอยู่ ถือว่าเรา อัพ ไม่ใช่ตัวใหม่ครับ เราอัพของตกแต่งไปนะ โอเค 2 ดาวเลยเหรอ มา เอาตัวนี้ออกนะครับ แล้วถ้าอยาก จะให้มัน โหดๆขึ้นนะ ก็ใส่ บูสเตอร์ช่วยด้วยนะครับ โอเค มา ยังไงตัวเดิมมันก็ต้องมากินของเราเหมือนเดิมนะครับ จริงๆไอ้ตัวสีเขียวไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ผม ไม่ได้เอาออก ตัวธรรมดา 7 ขีดละ 6 แล้วครับ โอเค ขึ้นมาละ คิดว่าไม้นี้น่าจะได้นะ โอเค เรียบร้อยครับ เราตกไป2ไม้นะครับ สำหรับตัวนี้ ปลาฉลาม ตัวนี้ตาแดงด้วย 3S นะครับ โอเค นึกว่าจะมีอุปกรณ์นะ ตัวที่เราต้องการ 40 70 76 น่าจะ 2 3S ป่ะ มาดูกัน ใช่ครับตัวใหม่นะครับ 70 71 ป่ะ เออ 71 มันจะได้ไหมเนี่ย ต้องมาลุ้นกัน มันก็มีโอกาสนะ ถ้ามัน แบบว่ามันก็เลยแบบเยอะอยู่นะ โอเค โอเค หลุดชิบหาย 1 ดาวนะครับ รางวัลปลาเจ้าถิ้น โอเค มันก็มีโอกาสที่มันจะได้แบบ คันเบ็ดด้วยแหละ อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ ช่างมันเถอะ ลืมถอดไอตัวพรีเมียมนะ ถือว่ามัน ตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เราตก4ตัวใช่ไหม 4ตัวเราก็ได้ครบ3เลยครับ 5 น่าจะ5ไหมวะ มันซ้ำตัวฉลาม เออ น่าจะ4 ไม่ใช่5 3S ครับผม นึกว่าจะไม่ถึง 3S นะ แต่มัน 71 มันก็น่าจะถึงอยู่แล้วล่ะ มาดูกันว่า สมุดที่เราได้นะครับ จริงๆมันต้องขึ้นนะใช่ไหม จริงๆมันต้องขึ้นสมุดปะ แต่อันนี้ไม่ขึ้นเลย 20 แคสนะครับ ดู กุญแจทองนะครับ 40 แคส เป็น 60 ละ 120 80 โอเค สำหรับ EP ที่ 22 นะครับ เราก็ได้ทำการปิด 3S นะครับ ปลาเจ้าถิ้นของทะเลมารีอาน่านะครับ ก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ